สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะในบทเรียนออนไลน์นะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะของชั้นป หนึ่ง นะคะ อยากรู้หรือยังว่าวันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร ถ้านักเรียนอยากรู้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เรียนออนไลน์กับครูเก๋นะคะ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่หนึ่งนะคะของรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูก็มีเรื่องนะคะ จะมาให้ความรู้นักเรียนนะคะ นั่นก็คือเรื่อง เจ็ด วันใน หนึ่ง สัปดาห์นะคะ วันนี้คุณครูก็มีคลิปวิดีโอนะคะ จากสำนักงานเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนนะคะ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ที่ได้จัดทำคลิปวิดีโอนะคะ เจ็ด วันใน หนึ่ง สัปดาห์นะคะ มาให้นักเรียนได้ชมกันนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วนะคะ นักเรียนก็จะรู้ว่า วันในหนึ่งสัปดาห์เนี่ย มีวันอะไรบ้างนะคะ สีประจำวันมีสีอะไรบ้างนะคะ และก็มีเพลงเกี่ยวกับ วันแต่ละวันเนี่ยมาให้นักเรียนได้ลองฟังกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะ
เจ็ดวันในหนึ่งสัปดาห์
หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันมีสีมีสันมากมาย วันทุกวันช่างสดใสตามสีที่เราท่องจำ สีแดงคือวันอาทิตย์ สีเหลืองก็คือวันจันทร์ สีชมพูวันอังคาร สีเขียวก็คือวันพุธ สีส้มวันพฤหัสบดี สีฟ้าก็วันศุกร์ไง สีม่วงนั้นแสนสบาย เพราะคือวันเสาร์ หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันมีสีมีสันมากมาย วันทุกวันช่างสดใสตามสีที่เราท่องจำ สีแดงคือวันอาทิตย์ สีเหลืองก็คือวันจันทร์ สีชมพูวันอังคาร สีเขียวก็ คือวันพุธสีส้มวันพฤหัสบดีสีฟ้าก็วันศุกร์ไง สีม่วงนั้นแสนสบายเพราะคือวันเสาร์
เป็นอย่างไรคะนักเรียน หลังจากฟังเพลงสีของวันไปแล้ว มีใครรู้บ้างคะ ว่าในหนึ่งสัปดาห์มีทั้งหมดกี่วัน
เจ็ดวันครับ
เก่งมากพัด แล้วอย่างนี้ในหนึ่งสัปดาห์พัดต้องมาโรงเรียนกี่วันเอ่ย
ห้าวันครับครู
ถูกต้องค่ะ ในหนึ่งสัปดาห์มีทั้งหมดเจ็ดวัน โดยวันแรกคือวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ และสุดท้ายวันเสาร์ค่ะ ส่วนวันที่นักเรียนมาโรงเรียนมีทั้งหมดห้าวัน เริ่มจาก วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี จนถึงวันศุกร์ค่ะ นั่นเท่ากับว่า นักเรียนมีวันหยุดที่จะใช้พักผ่อน และทำกิจกรรมกับครอบครัวทั้งหมดสองวัน คือวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ นักเรียนหลายคนสับสนวัน คิดว่าวันจันทร์คือวันแรกของสัปดาห์ เนื่องจากเป็นวันที่นักเรียนมาโรงเรียนวันแรก แต่ถ้าจะให้นับอย่างถูกต้องตามปฏิทินแล้ว วันแรกของสัปดาห์คือวันอาทิตย์ค่ะ นักเรียนของครูเก่งขนาดนี้ คราวนี้เรามาเล่นเกมตอบคำถามกันบ้างดีกว่า คนที่ตอบครูได้มากที่สุด ครูมีรางวัลเป็นดินสอให้ค่ะ นักเรียนคะ เดี๋ยวครูจะถามว่า สีประจำของแต่ละวันมีสีอะไรบ้าง นักเรียนลองนึกย้อนในเพลงแล้วตอบครูนะคะ ใครที่รู้คำตอบแล้ว ยกมือตอบครูได้เลยค่ะ สีประจำวันจันทร์คือ
สีส้มครับ
ผิดค่ะ
สีเหลืองค่ะ
ถูกค่ะจินดา เก่งมาก ต่อไปสีประจำวันเสาร์คือ
สีม่วงค่ะ
ถูกค่ะ ต่อไป สีประจำวันอาทิตย์คือ
สีแดงครับ
ถูกค่ะ ต่อไปสีประจำวันพฤหัสบดี คือ
สีส้มครับ
ถูกค่ะ ต่อไปนะคะ สีประจำวันอังคารคือ
สีเขียวค่ะ
ผิดค่ะ
สีชมพูครับ
ถูกค่ะ นักเรียนคะ ข้อสุดท้ายนี้ยากหน่อยนะคะ เพราะข้อนี้ใครตอบถูกจะได้สองคะแนนค่ะ โดยครูจะถามทั้งสองวันว่า วันพุธ และวันศุกร์ มีสีประจำวันคือสีอะไรบ้าง รอสัญญาณจากครูก่อนนะคะ เริ่มค่ะ จินดายกมือก่อน ตอบเลยค่ะ
สีเขียวและสีฟ้าค่ะ
ถูกต้องค่ะ จินดาตอบถูกสองข้อ แต่ตอบข้อพิเศษได้เพิ่มสองคะแนน รวมเป็นสามคะแนน จินดาได้รับดินสอแท่งนี้ไปเลยค่ะ นักเรียนปรบมือให้กับจินดาหน่อยค่ะ
น้องๆรู้จักวันทั้งเจ็ดวันกันหรือเปล่าเอ่ย ในหนึ่งสัปดาห์จะมีวันทั้งหมดอยู่เจ็ดวันนะครับ เริ่มด้วยวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ และวันเสาร์ครับน้องๆรู้แล้วว่าในหนึ่งสัปดาห์มีทั้งหมดเจ็ดวัน แต่น้องๆรู้หรือเปล่าครับว่าวันทั้งเจ็ดจะเรียงลำดับอย่างไร วันนี้เรามีวิธีการจำมาสอนครับ วิธีการจำก็ง่ายมากเลย เพียงแค่น้องๆใช้ตัวเลขนับคู่ไปพร้อมๆกับวันดังนี้ครับ วันแรกของสัปดาห์คือวันอาทิตย์ น้องๆหลายคนอาจจะสับสนคิดว่าวันแรกของสัปดาห์คือวันจันทร์ เพราะเป็นวันแรกที่น้องๆไปโรงเรียน แต่ถ้านับแบบถูกต้องตามปฏิทินแล้ว วันอาทิตย์คือวันแรกของสัปดาห์ครับ วันที่สองของสัปดาห์คือวันจันทร์ครับ วันที่สามของสัปดาห์คือวันอังคาร วันที่สี่ของสัปดาห์คือวันพุธ วันที่ห้าของสัปดาห์คือวันพฤหัสบดี และวันที่หกของสัปดาห์คือวันศุกร์ และวันสุดท้ายวันที่เจ็ดของสัปดาห์คือวันเสาร์ครับ น้องๆอย่าลืมฝึกไล่ดูนะครับ เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างง่ายๆครับ ในหนึ่งสัปดาห์เราต้องไปโรงเรียนทั้งหมดห้าวันด้วยกัน คือวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี และวันศุกร์ครับ ส่วนอีกสองวันนั้นก็จะเป็นวันที่น้องๆ จะได้พักผ่อนและได้ทำกิจกรรมต่างๆในวันหยุดร่วมกับครอบครัว ซึ่งก็คือวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ ถ้าน้องๆนำวันทั้งหมดมารวมกันก็จะครบเจ็ดวันพอดีครับ นี่ก็คือวันทั้งเจ็ดวันในหนึ่งสัปดาห์นะครับ
หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันมีสีมีสันมากมาย วันทุกวันช่างสดใสตามสีที่เราท่องจำ สีแดงคือวันอาทิตย์ สีเหลืองก็คือวันจันทร์ สีชมพูวันอังคาร สีเขียวก็คือวันพุธ สีส้มวันพฤหัสบดี สีฟ้าก็วันศุกร์ไง สีม่วงนั้นแสนสบาย เพราะคือวันเสาร์ หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันมีสีมีสันมากมาย วันทุกวันช่างสดใสตามสีที่เราท่องจำ สีแดงคือวันอาทิตย์ สีเหลืองก็คือวันจันทร์ สีชมพูวันอังคาร สีเขียวก็คือวันพุธ สีส้มวันพฤหัสบดี สีฟ้าก็วันศุกร์ไง สีม่วงนั้นแสนสบาย เพราะคือวันเสาร์
คราวนี้น้องๆทุกคนก็ได้รู้กันไปแล้วว่าวันทั้งเจ็ดในหนึ่งสัปดาห์มีวันอะไรบ้างและเรียงลำดับอย่างไร แถมยังรู้อีกว่าแต่ละวันมีสีประจำวันอย่างไรบ้าง น้องๆอย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนที่ได้เรียนกันไปแล้วด้วยนะครับ ในครั้งหน้าเราจะได้เรียนรู้เรื่องเดือนทั้งสิบสองเดือนกันครับ วันนี้ต้องลากันก่อนแล้ว และพบกันใหม่นะครับน้องๆสวัสดีครับ
ไปแล้วนะคะกับการชมคลิปวิดีโอจากสำนักงานเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะในเรื่อง เจ็ดวันในหนึ่งสัปดาห์นะคะ คุณครูก็หวังว่าหลังจากที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วนะคะ ได้ดูคลิปไปแล้วเนี่ย นักเรียนก็จะมีความรู้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้ววันนี้นะคะคุณครูก็มีเกมมาให้นักเรียนได้ลองเล่นกันนะคะ เพื่อเป็นการทดสอบว่า หลังจากนักเรียนได้เรียนแล้วเนี่ย นักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ กติกานะคะของคุณครูมีอยู่ว่าหลังจากที่คุณครูนะคะ อ่านคำถามหรืออ่านโจทย์เสร็จนะคะ คุณครูก็จะทำการจับเวลา สิบ วินาทีนะคะ โดย นักเรียนลองสังเกตที่รถจักรยานยนต์นะคะ หรือรถมอไซค์นะคะ ถ้ารถมอไซค์นะคะ ขับมาจนถึงบ้าน แสดงว่าหมดเวลานะคะ สิบ วินาที เราก็จะมาทำการเฉลยคำตอบข้อนั้นกันนะคะ เราจะเริ่มกันที่ข้อหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ หนึ่งสัปดาห์มีกี่วันนะคะกอไก่ มีห้าวัน ขอไข่ หกวัน คอควาย เจ็ดวัน ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ หนึ่งสัปดาห์มีกี่วันนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เจ็ดวันค่ะ เก่งมากๆเลย หนึ่งสัปดาห์นะคะ ก็จะมีทั้งหมด เจ็ดวันนะคะ ได้แก่วัน อาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ และวันเสาร์นะคะ ข้อต่อไปค่ะ วันแรกของสัปดาห์คือวันอะไร วันแรกของสัปดาห์คือวันอะไร กอไก่ วันอาทิตย์ ขอไข่ วันจันทร์ คอควาย วันอังคาร พร้อมแล้วจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ วันแรกของสัปดาห์คือวันอะไร คำตอบที่ถูกต้องก็คือวัน อาทิตย์ค่ะ เก่งมากๆเลย อย่างที่เราท่องไปมา อย่างที่เราท่องไปเมื่อสักครู่นะคะ หนึ่งวันอาทิตย์ สองวันจันทร์ สามวันอังคาร สี่วันพุธ ห้าวันพฤหัส หกวันศุกร์ เจ็ดวันเสาร์นะคะ ต่อไป สีประจำวันจันทร์คือสีใด สีประจำวันจันทร์คือสีใด กอไก่สีแดง ขอไข่สีเหลือง คอควายสีเขียว พร้อมแล้วจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ สีประจำวันจันทร์คือสีเหลืองค่ะ เก่งมากๆเลย ต่อไปนะคะ สีประจำวันเสาร์คือสีใด สีประจำวันเสาร์คือสีใด กอไก่สีส้ม ขอไข่สีฟ้า คอควายสีม่วง พร้อมแล้วจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ สีประจำวันเสาร์คือสีใด คำตอบที่ถูกต้องคือสี สีม่วงค่ะ เก่งมากๆเลย ข้อต่อมากันเลยนะคะ ในหนึ่งสัปดาห์นักเรียนต้องไปโรงเรียนกี่วัน ในหนึ่งสัปดาห์นักเรียนต้องไปโรงเรียนกี่วัน กอไก่เจ็ดวัน ขอไข่ห้าวัน คอควายสองวัน พร้อมแล้วจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ ในหนึ่งสัปดาห์นักเรียนต้องไปโรงเรียนกี่วัน คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ห้าวันนะคะ ได้แก่วัน อ่า วันแรกนะคะก็คือวันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส และศุกร์นะคะ ที่นักเรียนต้องไปโรงเรียนนะคะ ข้อต่อมา วันไหนที่นักเรียนไม่ต้องไปโรงเรียน วันไหนที่นักเรียนไม่ต้องไปโรงเรียน กอไก่ วันพุธ ขอไข่ วันศุกร์ คอควาย วันเสาร์ พร้อมแล้วจับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ วันไหนที่นักเรียนไม่ต้องไปโรงเรียนนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือวัน วันเสาร์ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ สีประจำวันพฤหัสบดีคือสีใด สีประจำวันพฤหัสบดีคือสีใด กอไก่ สีแดง ขอไข่ สีส้ม คอควาย สีเหลือง พร้อมแล้วจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ สีประจำวันพฤหัสบดีคือสี สีส้มค่ะ เก่งมากเลย ข้อต่อมานะคะ ในหนึ่งสัปดาห์นักเรียนไม่ได้ไปโรงเรียนกี่วัน ในหนึ่งสัปดาห์นักเรียนไม่ได้ไปโรงเรียนกี่วันนะคะกอไก่เจ็ดวัน ขอไข่ห้าวัน คอควายสองวัน พร้อมแล้วจับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ ในหนึ่งสัปดาห์นักเรียนไม่ได้ไปโรงเรียนกี่วันนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือสองวันค่ะ ในหนึ่งสัปดาห์นะคะ นักเรียนจะไม่ได้ไปโรงเรียนสองวันนะคะ นั่นก็คือวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ ข้อต่อมานะคะ สีประจำวันอังคารคือสีใด สีประจำวันอังคารคือสีใด กอไก่สีฟ้า ขอไข่สีม่วง คอควายสีชมพู พร้อมแล้วจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ สีประจำวันอังคารคือสีใดนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ สีชมพูค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ วันสุดสัปดาห์คือวันอะไร วันสุดท้ายของสัปดาห์คือวันอะไรนะคะ วันสุดท้ายของสัปดาห์คือวันอะไรกอไก่ วันเสาร์ ขอไข่ วันอาทิตย์ คอควาย วันศุกร์ พร้อมแล้วจับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ วันสุดท้ายของสัปดาห์คือวันอะไร คำตอบที่ถูกต้องก็คือวันเสาร์ค่ะ จบไปแล้วนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้เล่นเกมทดสอบความรู้นะคะ คุณครูก็หวังว่านะคะ นักเรียนจะมีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ เขียน เจ็ด วันใน หนึ่ง สัปดาห์นะคะ พร้อมกับบอกสีประจำวันนะคะ ลงในสมุด แล้วส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนเขียน เจ็ด วันใน หนึ่ง สัปดาห์นะคะ ตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์นะคะ พร้อมกับบอกสีประจำวันนะคะ แล้วส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครู วันนี้ ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ